สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เดือน
สวัสดีครับน้องเตอร์
วันนี้นะครับผมพบกับพัตเตอร์แล้วก็พี่เดือนดาราสุดสวยนะครับผมที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองนะครับกฤษดากู๊ดคาร์นะครับ
ค่ะ จ้ะ น้องเตอร์อธิบายเลยจ้ะ
คันนี้นะครับผมเป็น Honda HR-V นะครับผมเครื่องยนต์ 1.8 นะครับผมปี
ปี 2018 ค่ะ
ใช่แล้วราคาอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะครับ
659,000 บาทเนาะค่างวดก็ตกประมาณ 12,000 13,000 นะคะตัวนี้เนาะและที่สำคัญตัวนี้กู้เต็มกู้ได้เต็มนะคะตัวนี้เนาะโนดาวไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ฮะ กู้ได้เต็มนะครับ เดี๋ยวแนะนำรถกันต่อนะครับผมกับคันนี้ตัวนี้จะเป็นตัว S นะครับแต่ว่าตัว S ของ HR-V เนี่ยคือจริงๆก็ภายในมันไม่ได้ต่างกับตัว
อือฮึ
ท็อปหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ก็คือส่วนมากคล้ายๆกันหมดเหมือนกันหมดนะคะ
ใช่คล้ายๆกันหมดมาดูนะครับกระจังหน้าเขาก็ของปี 18 นะถ้าตัวเก่าเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมหมดเลย
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าตรงเนี้ยเขาจะเป็นโครเมียมแค่ตรงกลางซึ่งทำให้ดูแบบรูปลักษณ์เขาดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ใหม่มากขึ้นนะครับแล้วก็คันนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับสีเทาเมทัลลิกก็คือเทาดำของ
อ่าฮะค่ะ
Honda นั่นเองถึงจะเป็นตัว S นะแต่ว่าเขามีสเกิร์ตนะครับตัวนี้นะเขามีสเกิร์ตมีชุดแต่งของเขามานะครับผมนี่แล้วก็ใครที่อยากได้ไฟต่างๆเนี่ยจริงๆเขาแปลงได้
สามารถแปลงได้ใส่เข้าไปได้นะต่อเติมมาได้
เนี่ยตรงเนี้ย ใช่ตรงนี้มันถอดออกได้นะเนี่ยเห็นไหมมันถอดออกได้นะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมแม็กเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะครับ
จ้ะ
Honda HR-V เนี่ย จุดเด่นของเขาเลยคือ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างคือเขาก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
เป็น curve ต่างๆที่ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็ด้านข้างเนี่ยตามขอบสเกิร์ตต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านนะจะเป็นสีคนละสีกับตัวรถเห็นไหมแล้วก็ หลายๆท่านที่เห็นตามท้องถนนอาจจะงงว่าบางทีแบบไม่เคยเห็น HR-V ใกล้ๆนะครับรถประมาณนี้เขาจะเปิดข้างบนนี้นะ
ค่ะ อ่าฮะ อ่า ใช่
สิ่งที่สวยงามที่สุดของ HR-V เลยผมว่าเป็นเรื่องของกระจังหน้าแล้วก็ไฟท้าย
อ่าฮะใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่เดือน
ใช่ค่ะ
เนี่ยดูนะครับไฟท้ายนี่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งสวยงามมากๆคือใครเห็นก็รู้แล้วว่าคันนี้ต้องเป็น Honda HR-V คือมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
มีลักษณะพิเศษมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหลัง เขาก็จะมี นี่ครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับเป็นตัว S แต่มีเซ็นเซอร์ถอยนะด้านหลัง
เดี๋ยวดูด้านหลังค่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนี่ตัวนี้กว้างขวางนะคะตัวนี้เนาะใส่ของนะเบาะเราก็สามารถพับลงไปได้นะคะตัวนี้
กว้างไหมพี่เดือน กว้างนะ ใช่คือเขาพับลงแบบพับราบเลยนะ
ใช่ค่ะ
พับเหมือน Honda Jazz เลยนะคือเขาจะพับราบไปข้างหน้าได้เลยตัวนี้ก็มาพร้อมกล้องถอยแล้วนะครับผมเห็นกล้องถอยนะครับแสดงว่าตัวนี้ต้องมีจอใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันพี่เดือนอย่างแรกเลยที่ท่านขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตัว
อืม ค่ะใช่ค่ะ อ่าฮะจ้ะ
S ของ HR-V เนี่ยเขามี ในส่วนของจอแล้วนะครับ มีส่วนของจอนะวัสดุทุกอย่างก็คือเป็นหนังสังเคราะห์นะครับเขาจะไม่ได้ใช้หนังจริงนะเขาจะเป็นเหมือนหนังสังเคราะห์ที่ทำให้ดูเหมือนหนังแต่จริงๆเขาไม่ใช่หนัง แล้วก็เย็บนะครับเป็นลายเย็บแบบนี้นะครับ สวยงามมากเลย แล้วก็แอร์ต่างๆ ก็คือเป็นแอร์หน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นสัมผัสหมดแล้วนะครับ แล้วก็รถ ในโฉมปีใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่า คอนโซลเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้แล้ว คือเขาจะยกขึ้นมาเพื่อให้ความสปอร์ตมากขึ้นครับพี่เดือนดูเนี่ยปกติเกียร์เขาก็จะเป็นคอนโซลต่างๆ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่วางกงวางแก้ว
อ่าฮะใช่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 
แต่อันเนี้ยคือเขายกคอนโซลขึ้นมา ฐานเกียร์เนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทำให้ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างอะไรเงี้ยก็สามารถวางโครงวางของได้นะครับผม นี่มาดูอธิบายในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะครับ ตัว S นะครับ ที่ผมชอบมากเลยคือตัว S แต่เขามี paddle shift
อือฮึ
นะครับพวงมาลัย multi แล้วเห็นไหมซึ่งมันไม่ได้แตกต่างจากตัวท็อปเลย
ค่ะ
ตัวท็อปถ้าเป็นตัว RS อย่างเงี้ยเขาก็แค่มีเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบซันรูฟ
ชันรูปค่ะ
ใช่ แล้วก็ภายในพวงมาลัยนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่คือตัวเนี้ยออปชันมันมาเต็มอยู่แล้ว
พิเศษขึ้นมาค่ะ
แล้วก็เบาะหนังเบาะนะครับเขาจะเป็นกึ่งหนังกึ่งผ้า
อ่าฮะ
นะครับ เห็นไหมด้านข้างเขาก็จะเป็นหนัง ตรงกลางเขาก็จะเป็นผ้านะครับผม
ใช่
สวยๆเลยนะครับผมไม่แค่ 40,000 เท่านั้นเอง
40,000 กิโลนะคะตรงนี้ไม่น้อยมากเลยนะคะ
โอ้โหแบบ คุณจะเติม 91 95 E 20 E 85 คันนี้เติมได้หมด
ใช่ ทุกวันนี้เติมไป